ตั้งแต่เล็กๆก็จะทานยาเยอะมากทานยาอยู่เรื่อยจนทานเองเลยอะ
แพ้อะไรครับ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าอากาศเปลี่ยนนะคะ
อากาศเปลี่ยน ก็จะมีอาการเป็นยังไงครับอาการ
ค่ะ อืมมันจะเป็นเหมือนจาม แล้วก็น้ำมูกใสๆ
อือฮะ
ค่ะ
อือฮะ
จะไหลตลอดเลย
ครับแล้วตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ให้ทานยาหรือทำยังไงครับ
ก็ให้ทานยาเพราะ พ่อเขาเป็น อะไรที่ดูเกี่ยวกับยา
อ๋อคุณหมอเป็นเภสัช
อ่า
นะฮะเป็นเภสัชกรนะครับก็ให้ทานยานะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วหายไหมฮะ
มันก็ไม่หายนะคะมันก็จะ ดีขึ้น
อือฮึ
แต่พออากาศเปลี่ยนหรือว่าอากาศแบบขมุกขมัวฝนจะตกอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนอีก
เราก็จะจามอะจามจามตลอดเลยอะ
อ่าฮะ พออากาศเปลี่ยนหมายถึงว่าอากาศร้อนก็เปลี่ยนก็เป็นอากาศเย็นก็เป็น
ส่วนมากจะเย็น
อ๋อจากร้อนไปเย็นจะเป็นเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ข้างนอกเข้าห้องแอร์
ค่ะ
ก็จะมีอาการ
ค่ะแล้วนี้พอทำงานระหว่างทำงานช่วงพักเที่ยงค่ะพอเลิก
อือฮึ
ไปทานข้าวกลับมาเนี้ยตาแดงเป็นเลือดเลย
ฮะ
ความดันมันขึ้นแต่เราไม่รู้ไงคะ
อันนี้มีน้ำตาลด้วยสิ
ดันค่ะ คือถ้าความดันสูงเนี่ยที่ตานี่เส้นเลือดฝอยมันจะเล็กมากๆ หลอดเลือดฝอยมันแตกเพราะความดันมันสูงค่ะ
อ๋อมันแตก
ก็ตาก็จะแดงค่ะ
อือฮะ อ๋อก็มีอาการตา
ตาเป็นเลือดเลยเพื่อนเขาก็ทักว่าไปโดนอะไรมาบอกเปล่านะเขาบอกไปดูกระจกที่เป็นแบบเลือดเหมือนไปโดนอะไรช้ำ
อ่าฮะ ครับ อืมอือฮึ
ๆไปหาหมอตรวจ
ตรวจคราวนี้ยืนยันละว่าเป็นโรคความดัน
ค่ะเขา ก็ให้ยาความดันมาแล้วเขาก็ว่าให้เราพยายาม ลดอาหารลดน้ำหนักด้วย
ครับ กลุ่มอาการเหล่านี้เนี่ยมักจะมาคล้ายๆกันไหมครับอาจารย์ไมเกรนปวดหัวเครียดความดัน
คือจริงๆเนี่ย สาเหตุใหญ่ที่สุดก็คือความเครียด แม้กระทั่งความดันเนี่ย ก็เกิดจากความเครียดได้
ครับ
สังเกตไหมว่าเราเล็กๆเนี่ยเด็กๆไม่มีความเครียดก็ไม่มีความดัน
อื
พอโตขึ้นทำงานเริ่มเครียดสะสมมาเรื่อยๆนะฮะบางคนก็มาเจอความดันอายุ40บางคนก็50
ม ครับ
60อันนี้ก็แล้วแต่
อ่าฮะ ครับ
60นี่จริงๆก็ไม่ควรเครียดแล้วนะ
นั่นน่ะสิฮะเพราะฉะนั้นทำตัวให้ดูเหมือนเด็ก
แต่ ก็ยังเครียดอยู่ไงห่วงลูกห่วงหลาน
อ๋ออย่าไปห่วงเลยฮะ <laughs> ทำไมถึงเชื่อว่าบิมช่วยได้
ก็ มันมังคุดเนี่ยมันดีอยู่แล้วอะค่ะเราเชื่อในตัวมังคุดอยู่แล้วและยิ่งของอาจารย์มีตั้งหลายตัวมันต้องดีอยู่แล้ว
ทดลองมานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ตอนนี้เป็นปีแล้วนะคะ
ผลแรกที่เห็นกับตัวเองความรู้สึกแรกเกี่ยวกับอาการที่คุณอรสาเป็นเนี่ย
ค่ะ
คืออะไรดีขึ้นแล้วเมื่อไหร่ฮะ
ตอนนี้หวัดเนี่ยไม่เป็นมาปีหนึ่งแล้ว
ไม่เป็นหวัดมาปีหนึ่งแล้วนั่นก็แสดงว่าภูมิแพ้
เขา ใช่ดี
ดีขึ้น
ค่ะ
อ่าฮะ
เขาไอเขาจามนี่สามารถอยู่ได้ละไม่ต้อง
อยู่ได้
หนีละไม่ต้องกลัว
อ่าฮะ ครับ
แต่ก่อนถ้าเห็นคนไอเห็นจามเราต้องรีบหนีเลยเรากลัวเราติดง่ายมากๆอะค่ะ
อืม อืมอืมเป็นคนอ่อนไหวหน่อย
เดี๋ยวนี้ก็ <laughs>
ไม่อ่อนไหวต่อโรคนะฮะอ่อนไหวต่อโรค
ก็
อ่าฮะ
<laughs> แล้วก็ไมเกรนก็ตอนนี้ก็ไม่ทานยาไมเกรนแล้ว
ไม่ทานแล้ว
เพราะว่ามันมีผลพวงทำให้เราตัวบวมด้วยอะค่ะ
ครับครับ
ตัวนี้ก็เลยไม่ชอบทานด้วยอะก็ไม่อยากทานอยากหายอะ
อยากหายถ้างั้นผมเรียนถามอาจารย์พิเชษฐ์นิดหนึ่งครับว่า สำหรับคนที่ต้องการท้าพิสูจน์กับบิมของเรา ผลอย่างเร็วที่สุดมันจะสักประมาณเท่าไหร่เอาทั่วๆไปนะฮะอาจารย์แล้วก็อย่างช้าที่สุดเลยกว่าจะเห็นผล
เอา ทั่วไปนะครับสำหรับภูมิแพ้ก่อนนะครับผมว่า1สัปดาห์อย่างมากสุด
ครับ อย่างมากที่สุดนะครับ
1สัปดาห์ที่จะเริ่มรู้สึกว่าดีขึ้นนะครับ
1 สัปดาห์เนี้ย การันตีนะครับว่า
แต่เร็วขึ้นก็คือวันรุ่งขึ้นเลย
วันนี้ทาน
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เห็นผลเลยโอ้
ครับ อันนี้คือคนมาเล่าให้ฟังนะครับ
อ่าฮะ อันนี้เป็นประสบการณ์ของผู้ที่ทดลองมานะพิสูจน์มา
ซึ่งประสบการณ์เยอะแยะเลยครับนะ ทีนี้ ในความจริงตรงนั้นน่ะ เรามีอะไรพิสูจน์ไหมในเชิงวิทยาศาสตร์ การทดสอบข้างหลังสุดของเรานะครับได้มีการให้
ครับ
ผู้บริโภคใช้แคปซูล Operation BIM 4 แคปซูลต่อวัน
ครับ
แล้วก็เจาะเลือดออกมาตรวจวันที่15 นะครับเราก็พบว่า
ครับ
ใน เลือดของคนกลุ่มนี้
อืม
มีการสร้าง TH1 เพิ่มขึ้นนะจากการที่เราวัด เมื่อกี้มีคนถามว่ามีข้อมูลอย่างไรที่จะยืนยันตรงนั้นขอถือโอกาสนี้เล่าให้ฟังในคนอยู่ข้างหลังเพราะนี่สงสัยจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็คือมีอินเตอร์เฟอรอนแกมมาเพิ่มขึ้น
ครับ ครับครับ
ประมาณ3เท่าอินเตอร์เฟอรอนแกมมาคือตัวที่ เขาใช้รักษามะเร็งนะฮะแต่ในตัวของคนกลุ่มนี้มีเพิ่มขึ้น3เท่านะครับ
ครับ อืม
ก็หมายความว่าความสามารถขจัดสิ่งแปลกปลอมเพิ่มขึ้น3เท่า
ครับ
และนอกจากนั้นมีTNF alpha เพิ่มขึ้นอีก 2-3 เท่าเช่นกัน
ครับ
TNF alpha เนี่ยเป็นตัวที่ไปสั่งให้เซลล์ที่ติดเชื้อ
อืม
เซลล์ที่ติดเชื้อฆ่าตัวตาย เป็นคำสั่งให้เซลล์ที่ติดเชื้อฆ่าตัวตาย
อืม ครับ
นะนี่ก็คือพบเพิ่มขึ้นนะฮะในกลุ่มผู้บริโภคตรงนี้ Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ